สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ คุณครูขอถามนักเรียนก่อนว่านะคะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าการสนทนากับพระภิกษุสงฆ์เนี่ย นะคะ เราควรใช้คำพูดว่าอย่างไร นะคะ สำหรับนักเรียนที่เคยสนทนากับ พระภิกษุสงฆ์ กันแล้วนะคะ นักเรียนก็ นะคะพอจะรู้ว่าการที่เราสนทนากับพระภิกษุสงฆ์เนี่ย นะคะ เราต้อง นะคะมีมารยาทในการปฏิบัติด้วยนะคะ อย่างเช่นนะคะในครั้งที่แล้วนะคะที่เราเรียนไปนะคะจะเป็นในเรื่องของมารยาทในการรับ นะคะและการส่ง ของนะคะให้กับพระภิกษุสงฆ์ นะคะซึ่งเราจะต้องทำด้วย นะคะความสำรวมนะคะแล้วก็ความเรียบร้อย นะคะ และผู้หญิงเนี่ยนะคะ จะนะคะ ส่งสิ่งของไปถึงมือนะคะ ให้กับ พระภิกษุสงฆ์ไม่ได้นะคะ นะคะผู้หญิงไม่ได้นะคะ จะแตกต่างจากผู้ชาย นะคะ อ่ะและในวันนี้นะคะเราก็ยังคงจะเรียนกันในเรื่องของมารยาทของชาวพุทธนะคะแต่ว่า นะคะ จะเป็น ในเรื่องของ นะคะ การปฏิบัติตนเมื่ออยู่ในศาสนสถาน นะคะ ถ้าเราพร้อมกันแล้วนะคะนักเรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ดูคลิปวิดีโอเลยค่ะ
มารยาทที่ชาวพุทธควรปฏิบัติเมื่ออยู่ในศาสนสถาน
ร่วมด้วยช่วยคิด
สวัสดีครับน้องๆ เราได้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจกันในวันนี้ ขอถามน้องๆกันก่อนนะครับ น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าเวลาที่น้องๆสนทนากับพระภิกษุสงฆ์ควรใช้คำพูดอย่างไร สำหรับน้องๆคนไหนที่เคยพูดคุยกับพระภิกษุก็คงจะพอรู้นะครับว่าการพูดกับพระภิกษุนั้นก็จะต้องมีมารยาทในการปฏิบัติด้วยที่เหมือนกับในครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนมารยาทในการรับส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุที่เราจะต้องทำด้วยความสำรวมเรียบร้อย และผู้หญิงนั้นไม่สามารถรับหรือส่งสิ่งของถึงมือของพระภิกษุได้ซึ่งจะปฏิบัติแตกต่างจากผู้ชายครับ พร้อมกันหรือยังไปเรียนรู้เรื่องราวที่เราที่จะเรียนกันในวันนี้กันครับ ในการพูดคุยกับพระภิกษุนั้นเราก็จะต้องมีมารยาท และต้องให้ความเคารพต่อท่านอย่างสูง โดยใช้คำแทนชื่อตนเองเสมอ เช่นคำว่าผม กระผม สำหรับผู้หญิงก็ใช้คำว่า ดิฉัน ต่อมาเวลาพูดกับพระภิกษุสงฆ์เราจะต้องใช้คำแทนพระภิกษุสงฆ์ผู้สนทนากับพระภิกษุสงฆ์ไม่ว่าชายหรือหญิงให้ใช้คำแทนพระภิกษุสงฆ์ว่าพระคุณเจ้าพระคุณท่านหรือท่านและในขณะที่พูดคุยเราก็ต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมด้วยนะครับคือเราควรประนมมือพูดกับท่านนะครับไม่ควรที่จะพูดล้อเล่นหรือใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพครับถึงแม้เราจะเป็นญาติกับพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นแต่ก็ต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมด้วยนะครับ เรามาทำกิจกรรมการใช้ภาษากับพระภิกษุสงฆ์กันหน่อยครับให้น้องๆมาช่วยกันหาคำตอบที่ถูกต้องกันหน่อยครับ ข้อหนึ่ง ผู้ชายควรใช้คำแทนชื่อของตนเองเมื่อเวลาพูดกับพระภิกษุสงฆ์ว่าอะไร ข้อสอง ผู้หญิงควรใช้คำแทนชื่อตนเองเมื่อพูดกับพระภิกษุสงฆ์ว่าอะไร ดิฉัน ข้อสาม เราใช้คำเรียกแทนพระภิกษุสงฆ์ว่าอะไร ถูกทุกข้อ นอกจากที่เราจะต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมในขณะที่พูดคุยกับพระภิกษุแล้วเมื่อเวลาเราอยู่ในวัดเราก็จะต้องแต่งกายให้เหมาะสม แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สะอาด สุภาพเรียบร้อย ไม่ควรใส่กางเกงหรือกระโปรงสั้น รู้จักสำรวมกิริยามารยาททางกายและวาจา ทั้งการเดิน นั่ง ต้องให้สุภาพเรียบร้อย ไม่พูดคุยหรือเล่นกันเสียงดัง ถือเป็นการให้ความเคารพสถานที่และพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัดครับ ทั้งมารยาทในการพูดกับพระภิกษุสงฆ์ การสำรวมกิริยามารยาทและการแต่งกายให้เหมาะสมเมื่ออยู่ในวัด เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ และถ้าน้องๆทำได้ถือว่าน้องๆเป็นศาสนิกชนที่ดีของศาสนา เป็นคนดีของสังคม ทำให้สังคมสงบสุขด้วยนะครับ นอกจากที่เราจะต้องมีมารยาท เรายังต้องรู้จักช่วยกันดูแลรักษาสิ่งของและสถานที่ที่อยู่ในวัดด้วย ทั้งพระพุทธรูป พระไตรปิฎก หนังสือธรรมะ รักษาความสะอาดภายในวัด โบสถ์ วิหาร เป็นต้นนะครับ เพราะทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นศาสนวัตถุและศาสนสถานที่สำคัญ และมีคุณค่าต่อพุทธศาสนิกชนอย่างมาก การทำเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการทำความดีอย่างหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนที่ดีควรปฏิบัติอีกด้วยนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
มาถึงกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วเหรอครับ น้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันครับ ข้อหนึ่ง การปฏิบัติตนที่ถูกต้องเมื่อสนทนากับพระภิกษุสงฆ์คือข้อใด เมื่อสนทนากับพระภิกษุสงฆ์ให้ประนมมือทุกครั้ง ข้อสอง การสำรวมกิริยามารยาทหมายถึงข้อใด การระมัดระวังกายวาจา ข้อสาม เมื่อไปวัดเราควรแต่งกายแบบใด เสื้อผ้าที่สะอาดและเรียบร้อย ข้อสี่ เราจะรักษาศาสนวัตถุและศาสนสถานได้อย่างไรบ้าง ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของศาสนวัตถุและศาสนสถานอยู่เสมอ ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วครับมีคำตอบข้อไหนกันบ้างที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเรามาดูกันเลยครับข้อหนึ่งการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเมื่อสนทนากับพระภิกษุสงฆ์คือข้อใดคำตอบที่ถูกต้องคือเมื่อสนทนากับพระภิกษุสงฆ์ให้ประนมมือทุกครั้งเพื่อเป็นการแสดงความเคารพและการสำรวมกายวาจาและใจ ข้อสองการสำรวมกิริยามารยาทหมายถึงข้อใดคำตอบที่ถูกต้องคือการระมัดระวังกายวาจาครับถือว่าเป็นการสำรวมกิริยามารยาทที่ดีที่สุดทางกายก็เช่นการแต่งตัวการไหว้ส่วนทางวาจาก็คือการพูดทั้งพูดกับพระสงฆ์หรือแม้แต่การพูดกับคนที่เรารู้จักเราก็ต้องสำรวมไม่พูดคุยเสียงดังนะครับ ข้อสามเมื่อไปวัดเราควรแต่งกายแบบใด คำตอบที่ถูกต้องคือเสื้อผ้าที่สะอาดและเรียบร้อยครับเพื่อเป็นการให้ความเคารพแก่สถานที่น้องๆอาจจะสวมใส่ชุดสีขาวไปวัดก็จะดีมากครับ ข้อสี่เราจะรักษาศาสนวัตถุและศาสนสถานได้อย่างไรบ้าง คำตอบที่ถูกต้องคือช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของศาสนวัตถุและศาสนสถานอยู่เสมอครับเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติของส่วนรวมที่เราควรช่วยกันรักษาการรู้จักช่วยกันรักษาความสะอาดก็เป็นความดีง่ายๆที่สามารถทำได้ทุกคนด้วยครับ น้องๆครับเป็นยังไงกันบ้างเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะครับเมื่อน้องๆได้รู้แล้วก็อย่าลืมนำสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วไปปฏิบัติด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นชาวพุทธที่ดีของศาสนาและของสังคมด้วยนะครับ มารยาทชาวพุทธในชั้นประถมศึกษาปีที่สามก็มีเพียงแค่นี้ในครั้งต่อไปเราจะได้เรียนรู้เรื่องราวในสาระใหม่เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในศาสนพิธีที่เหมาะสมครับ วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ